สวัสดีค่ะ ดิฉันบุษราศรีชนไพศาลค่ะ
มิววลิศราพุทธยาโอภาสค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งสถานที่นั้นตั้งอยู่ที่
ราชดำเนินกลางนะคะ ใกล้กับวัดราชนัดดากับวัดภูเขาทองค่ะ การเดินทางนะคะ สะดวกมีที่จอดรถที่วัดนะคะ แล้วก็สามารถเดินทางโดยแท็กซี่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน งานนี้มีสโลแกนนี่นา สโลแกนภาษาอังกฤษชื่อว่า
Experience the best of รัตนโกสินทร์ in a day ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วมันสามารถแปลเป็นไทยได้ว่า คุณค่าแห่งรัตนโกสินทร์สามารถสัมผัสได้ภายในหนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวันแบบไหนคะ
หนึ่งวันในที่นี้หมายความว่าเขาจะมีทางให้เราเลือกทั้งหมดสองทางด้วยกัน แต่ทางที่เราเลือกเดินวันนี้คือทางแรกค่ะ ซึ่งทางแรกมีอะไรบ้างคะ
ทางแรกนะคะก็จะมี เจ็ด ห้องนิทรรศการค่ะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการเดินทางค่ะ
ใช่ค่ะประมาณสองชั่วโมง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูแต่ละห้องกันนะคะ ว่าแต่ละห้องเขาทำอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
การเข้าชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ จะมีไกด์คอยทำการอธิบายตลอดการเข้าชมงาน โดยจะแบ่งเรื่องราวต่างๆไว้เป็นห้องๆ ทุกภาพที่นำมาจัดแสดงล้วนมีความหมายที่สำคัญทั้งสิ้น ในแต่ละห้องนั้นจะมีการจัดแสดงเอกลักษณ์ด้านต่างๆของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเอาไว้อย่างสวยงาม บางห้องจัดแสดงวิดีทัศน์ซึ่งไม่สามารถบันทึกภาพออกมาได้ บางห้องจัดแสดงผังเมืองในอดีต รวมถึงเรื่องราวความเชื่อด้านต่างๆในอดีตที่ยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน เช่นการก้าวข้ามธรณีประตู ด้านเขตพระราชฐานชั้นในได้มีการเล่าถึงกฎระเบียบต่างๆ การเลือกสีเครื่องแต่งกาย การจัดสำรับอาหารเพื่อขึ้นโต๊ะ การประดิษฐ์ดอกไม้เพื่อใช้ในพระราชพิธี บางห้องบอกเล่าเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรม เช่นการแสดงหัวโขน ท่านาฏยศัพท์ การจัดแสดงหุ่นกระบอกประเภทต่างๆ อีกทั้งยังมีการจัดจำลองการถ่ายรูปในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นให้เราได้ชมกัน บางห้องจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ รวมถึงความหมายของธัญพืชที่จะให้พระโคเสี่ยงทาย มีการจัดโชว์ช้างคู่พระบารมีของรัชกาลที่หนึ่ง บางห้องจัดแสดงสถาปัตยกรรมและการออกแบบของสิ่งปลูกสร้างต่างๆในอดีตเอาไว้ รวมถึงการดำรงชีวิตของคนไทยในอดีตอีกด้วย
ค่ะจากที่ได้ชมนิทรรศการในวันนี้นะคะ สิ่งที่ชอบก็คือวิทยากรผู้บรรยายค่ะ เพราะว่าวิทยากรแต่ละท่านก็คือมีความสุภาพยิ้มแย้ม แล้วก็อัธยาศัยดีค่ะทำให้แล้วก็เขาก็บรรยายรู้เรื่องเข้าใจง่ายค่ะทำให้มีความรู้สึกว่าสองชั่วโมงที่ได้ชมนิทรรศการไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่ยาวนานค่ะ
ส่วนทางด้านผมผมชอบตรงที่ว่าแค่มีบัตรนักศึกษาก็เข้าฟรี
ค่ะแล้วภายในนิทรรศการนะคะก็ได้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ลิฟต์แล้วก็การยกฉากต่างๆค่ะทำให้เรารู้สึกแปลกใหม่มากเลยค่ะ
จากที่ได้ไปชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะ ข้อที่ไม่ชอบก็คือเอ่อมีรอบระยะเวลาที่กำหนด และมีสถานที่หรือทิวทัศน์แค่ถ่ายรูปเพียงนิดเดียวค่ะ
ก็ไม่ชอบเรื่องเวลาแบบอย่างผมเนี่ยครับเอารถยนต์ส่วนตัวมานะครับโอ้ยที่จอดหาโคตรยากเลยลำบากมากไม่มีเลย แล้วก็ เรื่องการเดินทางเนี่ยถือว่าลำบากมากสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับรถติด เนี่ยแหละสิ่งที่ผมไม่ชอบ
โอเคค่ะสำหรับการแก้ไขในสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ นั้นทั้งหมดมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ หนึ่ง คืออะไรคะคุณกิ๊ก
การเดินทางค่ะ เรื่องการเดินทางนะคะ เราสามารถแก้ไขได้โดยการใช้รถสาธารณะค่ะ
ข้อที่สองนะคะสำหรับส่วนตัวและที่ลงมติกันนะคะ ก็คือการจำกัดรอบเวลาเราอยากจะให้กระชับเวลาด้วยการ เป็น สาม ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะได้รับชมนิทรนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ได้อย่างครบครันค่ะ และอีกอย่างนะคะก็คือจุดวิวถ่ายภาพบนชั้น สี่ นะคะ อยากจะเปิดให้เป็น Open Air นะคะ หรือ Open Door นะคะ ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้าเพดานเพื่อจะได้ทุกคนถ่ายวิว กรุงรัตนโกสินทร์ได้อย่าง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
แล้วเรื่องต่อมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่บุคคลต่างๆ ที่มีรถส่วนตัวนะคะ อาจจะยากในการหาที่จอดรถค่ะณทางนิทรรศน์รัตนโกสินทร์อาจจะแก้ไขได้โดยการสร้างอาคารเพิ่ม เพื่อสำหรับจอดรถหรือจัดหาสถานที่จอดรถไว้ให้กับผู้เข้าชมได้ค่ะ